สวัสดีครับกับผมนายมนูกองอินตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลตำบลจักราช ครับสำหรับการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลตำบลจักราชนะครับตอนนี้ได้แบ่งออกเป็น สามระยะด้วยกันครับตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กระยะที่สองจะเป็นของปฐมปฐมวัยก็คืออนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามแล้วก็ต่อด้วยประถมศึกษานะครับผมใช้หลักคำว่าในการจัดการศึกษานั่นก็คือ การต่อเนื่องเชื่อมโยงแล้วก็ส่งต่อนะครับ คำว่าต่อเนื่องนี่หมายถึงตัวหลักสูตรนะครับหลักสูตรต้องต่อเนื่องกันระหว่าง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็ปฐมวัยแล้วก็ปฐมศึกษาหลักสูตรจะต้องต่อเนื่องกันทุกระดับคุณครูทุกท่านนะครับจะทราบดีในเรื่องของความเชื่อมความต่อเนื่องของหลักสูตรอันที่สองก็คือการเชื่อมโยงอันนี้เกี่ยวกับของตัวผู้ปกครองและตัวนักเรียนข้อมูลจะเชื่อมโยงกับคุณครูทั้งระดับ ศูนย์เด็ก อนุบาลแล้วก็ประถมศึกษานะครับอันดับที่สามก็คือ การส่งต่อตรงนี้ตัวสำคัญคือตอนส่งต่อก็คือ ศูนย์เด็ก ส่งต่ออนุบาลหนึ่งอนุบาลหนึ่งส่งต่ออนุบาลสองอนุบาลสองส่งต่ออนุบาลสามตัวสำคัญคือตัวหลักสูตรและการเชื่อมโยงและส่งต่อนะครับอันนี้คือนี่การจัดการสอนของโรงเรียนของเราในตอนนี้นะครับเสร็จแล้วก็เรื่องของ การพัฒนาการศึกษาของแต่ละปีนะไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้บริหารอย่างเดียวมีทั้งผู้บริหารกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการชุมชนผู้ปกครองครูและก็ตัวนักเรียนเราจะใช้ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นทุกส่วนทุกระดับมารวบรวมบูรณาการและจัดเต็มแผนการพัฒนาการศึกษาของทุกปีนะครับสำหรับในเรื่องของการพัฒนาการศึกษานั้นทาง ผู้บริหารเทศบาล คณะครูบุคลากรทางการศึกษานะครับเทศบาลตำบลจักราชมีความตั้งใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาการศึกษาของเทศบาลตำบลจักราชของเราให้รุดหน้านะครับให้ทัดเทียมโรงเรียนต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้เด็กของเรานั้นเป็นพลเมืองและประชากรที่ดีมีที่ยืนในสังคมและเป็นพลเมืองที่ดีของโลกต่อไป
โรงเรียนเทศบาลตำบลจักราช สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลจักราช จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลขที่ แปด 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 หมู่หนึ่ง ตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่ เก้า ไร่ สาม งาน สี่สิบหก ตารางวา ได้มีวิวัฒนาการ พัฒนาและก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง อักษรย่อประจำโรงเรียน ทจุด จรจุด สีประจำโรงเรียน สีม่วง และสีน้ำเงิน สีม่วงหมายถึง หนักแน่น สงบ สง่างาม สีน้ำเงินหมายถึง ความฉลาดหลักแหลม มีระเบียบ และสุขุม เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน น่ารักสมวัย ยิ้มง่าย ไหว้สวย อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน มารยาทงาม พัฒนาการดี สู่วิถีพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน มารยาทงาม พัฒนาการเด่น เน้นความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คติพจน์ประจำโรงเรียน เมธาวี อัตโน วัฒนัง อาเนติ การศึกษาย่อมนำความเจริญมาสู่ตน ปัจจุบัน นายชัยยศ วัตตนิกุล ดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรี ตำบลจักราช ผู้บริหารที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา นายสมศักดิ์ เบญจพลกุล และนายศักรินทร์ วรรัตน์กุล ดำรงตำแหน่ง รองนายกเทศมนตรี ตำบลจักราช นายถวิล บาทขุนทศ ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายรักเกียรติชูแสง ปลัดเทศบาล ดำรงตำแหน่ง รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองการศึกษา โดยมีนายมนูกองอิน ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลตำบลจักราช เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลปีที่สาม และระดับชั้นประถมศึกษา โดยในระดับอนุบาลจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการสอนที่มีการสอดแทรกทักษะภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัย
Good morning, everybody. My name is Tikhampon Tuknak. My nickname is Mung Ming.
ระดับชั้นประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนแบบ Integration English Program
B B C S C H D D F G J G G.
หรือโปรแกรมภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ โรงเรียนเทศบาลตำบลจักราช บริหารการจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนเทศบาลตำบลจักราช สร้างเด็กให้มีพัฒนาการพร้อมทุกด้าน มีมารยาท มีทักษะชีวิต และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีความสุข การจัดกระบวนการเรียนการสอน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีการบูรณาการการสอนระดับปฐมวัย ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง จัดให้มีการบูรณาการห้องเรียนโปรแกรมภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ สาม จัดให้มีการบูรณาการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ สี่ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เช่น การปลูกผัก การทำงานศิลปะ การเล่านิทานสร้างสรรค์ นิทานคุณธรรม และการแสดงบทบาทสมมติ เป็นต้น ห้า การจัดโครงการกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น วันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมจูเนียร์สเกาต์ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัส กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย อีกทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและระดับประเทศ มีการสอดแทรกทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน ดังปรัชญาที่ว่า คุณธรรม นำความรู้ มุ่งสู่การพัฒนา และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากความมุ่งมั่น ทุ่มเท ในการบริหารงานของคณะผู้บริหาร และความตั้งใจ เสียสละของคณะครู บุคลากร ส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลตำบลจักราช มีการพัฒนาทุกด้านอย่างต่อเนื่อง เป็นโรงเรียนที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจทุกคน และมุ่งสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ มากด้วยคุณธรรม จริยธรรม ออกสู่ชุมชนและสังคมต่อไป